สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับผม ก็ หนังเรื่องนี้ ที่จะรีวิวในวันนี้ก็ดูช้านะครับผมเป็น เอ่อตอนนี้ผมดูช้ามากๆนะครับมันออกมาสองอาทิตย์แล้วก็ดูช้า แต่ดูแน่นอนนะครับ ใช่ว่าจะไม่ดู The Menu เมนูสยองหนังเสียดสีสังคมชนชั้นที่สะท้อนสังคมชนชั้นผ่านเมนูอาหารเลิศหรู ที่แฝงไปด้วยความหมายของความตายและคุณค่าของวัตถุดิบธรรมชาติของชีวิต ก็ไม่ปฏิเสธครับทั้งหมดนะว่าอาหารเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกชนชั้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่เรื่องนี้ก็ถือว่าสื่อได้ลึกดีพอสมควรครับเขาเสิร์ฟการเสียดสีแบบ ร่วมสมัยลงในจานอาหารแต่ละคอร์สได้อย่างลงตัวและเล่าออกมาได้อย่างงดงามปกติหนังแนวนี้ ไม่ เอ่อไม่นำเสนออาหารแบบชวนอ้วกวิธีทำแบบชวนขนลุก ก็ก็รู้ๆกันอยู่แนวหนังแบบนี้มันเยอะนะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบจากศพมนุษย์แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ครับเขา ใช้วัตถุดิบธรรมชาติครับเขาเคารพวัตถุดิบรวมถึงการจัดจานที่ดูสวยงาม อย่างกับอาหารเลิศหรูราคาแพง ก็ก็ก็ราคาแพงแหละเพื่อตอกย้ำนะครับว่าบางสิ่ง สื่อบางอย่างออกมาแถมแต่ละคอร์สนะครับรูปแบบงานศิลป์ในการจัดจาน จะแตกต่างกันไปแล้วก็มีความหมายเรื่องเล่าในตัวของมันเสมอทั้งความหมายของเอ่อความเห็นแก่ตัว ความโลภมีเรื่องเล่าในตัวมันการหลงตัวเองหลงไหลในความดูดีโกหกเพื่อตัวเองโกงเงินเพื่อชื่อเสียงจำนำ เอ่อ จำนำอย่างอื่นเพื่อตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับจนทำให้ตัวเองเนี่ยรวย เล่นชู้พอรวยวิจารณ์จนชีวิตและอาชีพของคนบางคนต้องพังทลายลง ทั้งที่คุณค่าของอาหารมีมากกว่าความสวยงามและรสชาติครับ เขาทำดีมากวิจิตรพิสดารสุดๆเป็นการวิจิตรศิลป์ที่ อู้น่าหลงไหลเอาเรื่องนะครับเป็นหนังที่ให้รสนิยม ที่แบบหู น่าน่าหลงไหลอยู่นะแล้วก็มีรสชาติที่จัดจ้าน เหวี่ยงตามกราฟของอารมณ์พร้อมรสชาติอาหารในแต่ละคอร์สได้เพลิดเพลินมากๆเป็นหนังตลกร้ายที่พูดตามตรงว่าปีนี้หนังตลกร้ายเรื่องนี้อาจติดท็อปหนังตลกร้ายแห่งปี นี้เลย เป็นหนังที่เนียบทุกระเบียบสวยงามทุกจานชั้นเชิงในการนำเสนอเมนูอาหารแต่ละจานของหนังเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยแง่คิดแง่มุมความรู้ความตลกร้ายในการนำเสนอ ลูกเล่นของหนังและจังหวะของมัน แบบดูแบบแยบยลมากทั้งโทนของหนังบรรยากาศสีสันการสื่อสารโอ้โห ยอมรับครับ บทหนังมันดีด้วยแหละครับเออมันถึง เล่าเรื่องราวของตัวละครได้แบบมีชั้นเชิงพร้อมมอบความบรรลัย ในการเสียดแทงที่บอกได้เลยว่า มีเคืองแน่นอน ถึงหนังมันจะไม่ได้มีอะไรแปลกตาแปลกใหม่เลยสักนิด เพราะว่าหนังแนวนี้มันก็มีเยอะครับเยอะเลยเยอะพอสมควรเลยครับปีนี้อย่าง อย่างน้อยก็ ก็แบบเออหนึ่งเรื่องอ่ะก็เรื่องนี้แหละแต่ว่าแนวเสียดสีสังคมชนชั้น ก็อย่างน้อยก็สามเรื่องแล้วแหละไม่ต่ำกว่าสามเรื่องแล้วปีเนี้ย ไอ้ประเภทเสียดสีชนชั้นเนี่ยนะครับจับคนรวยมาเชือดทิ้งอะไรประมาณนี้ ในแต่ละเรื่องก็จะมีวิธีของมันซึ่งมันไม่แปลกใหม่เท่าไหร่แถมเดาทางไม่ ไม่ยากด้วยครับ ไม่ยากเลยว่าตัวละครจะทำอะไรคิดอะไรอยู่จะไปทางไหนจะทำยังไงเดาไม่ยากครับ แค่หนังเรื่องนี้มันมีชั้นเชิงและลูกเล่นที่ เอาหนังแนวๆที่เราคุ้นเคยเนี่ยมาจัดจานใหม่คู่กับความตลกร้ายที่หยิบไดอะล็อกคำพูดเสียดแทงที่ โดนใจเกี่ยวกับคนรวยชนชั้นเจ้าสัวคนมีเงิน ในการเสิร์ฟเราเป็นเมนูอาหารที่ผ่านความละเมียดละไม ความละเอียดอ่อนและกระบวนความคิด อย่างเป็นรูปแบบเป็นระบบที่เตรียมไว้ต้อนรับเราและเหล่าแขกผู้เป็นเกียรติ ในการโดนเชือดในครั้งนี้ ถึงประเด็นนะครับหนังจะดูจำเจแต่ ต้องบอกตรงๆ เขานำเสนอดีครับมีความบันเทิงพร้อมด้วยความคิดสร้างสรรค์และรสชาติที่น่า ไม่น่ากินสักเท่าไหร่ นะ ไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่แต่ก็ช่างหอมหวานสะใจนะครับ แม้ว่าแก่นของหนังจะจะเดาเดาได้ง่ายนะเดาได้ง่ายมาก ไม่แบบงมหาไม่นานก็เจอเออไอ้แก่นของเรื่องงมหาแป๊บเดียวก็เจอครับ แต่ยกนิ้วให้ครับการนำเสนอแนวคิดผ่านจานอาหารในเมนูแต่ละคอร์สที่เอามาเสิร์ฟมันถูกบรรเลงสีสันและความงดงามที่ดูบรรจงและเต็มเปี่ยมไปด้วยความทุ่มเทและความตายในการสร้างออกมาให้ดูแสบลึกถึงไส้กันเลยทีเดียวเสียดแทงสุดๆอีกอย่างคือผมชอบจานอาหารในแต่ละเมนูถึงบางเมนูจะไม่น่ากินสักเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงต้นนั้นยอมรับเลยว่าเขาจัดจานได้สวยงามน่ารับประทานเหลือเกิน ใครบอกชวนอ้วกผมว่าผมเฉยๆว่ะหรือผมซาดิสว่ะก็ไม่รู้ว่ะไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าจานอาหารแต่ละจานคอร์สแต่ละคอร์สชวนอ้วกเลย ด้วยความที่เออเขาจัดจานสวยงามด้วยแหละครับวางอาหารในจานแล้วก็วัตถุดิบไม่ใช่ศพมนุษย์ก็เป็นวัตถุดิบทั่วไป แต่ละคอร์สก็ออกมาสวยหรูน่ากิน นะ ถึงบางอันมันจะเป็นอะไรที่ไม่น่ากินเท่าไหร่ก็เถอะนะแต่ก็ยอมรับครับผมไม่รู้สึกถึงความคลื่นไส้ แต่สัมผัสได้ถึงศิลปะชั้นเชิงในการลงโทษคนรวยมากกว่า กุซาดิปะเนี่ย ส่วนด้านการแสดงของ นักแสดงนั้นหืมแม่ ไม่ต้องเอ่ยอะไรเยอะแยะเลยครับแสดงโคตรดีไม่ใช่เพราะพวกเขามีชื่อเสียงแล้วผมอวยนะครับ แต่ เขาแสดงดีจริงเขานำเสนอ character ตัวละครอารมณ์ตัวละครส่งถึงคนดูได้ดีมากๆเรียกว่าเข้าถึงตัวละครเข้าถึงบทบาทสุดๆเลยก็ว่าได้ นักแสดงเป็น เอ่อองค์ประกอบหนึ่งที่คอยแต่งแต้มสีสันในจานอาหารของหนังเรื่องนี้ได้ดีมากๆแถม cast นักแสดงได้เข้ากับบทบาทของพวกเขาอีกด้วยน่าชื่นชมมากโดยเฉพาะคุณเลฟไฟ ใครสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องรู้จักชื่อนักแสดงท่านนี้ซึ่งผมขอ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมชอบนักแสดงท่านนี้มาก มาตั้งแต่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วจำชื่อได้แม่นมากเลยครับ จำได้แม่นเลยพอเห็นหน้าเขาในตัวอย่างหนังคือต้องดูให้ได้ครับต้องดูให้ได้ถึงแม้ว่าผมจะดูช้าก็เถอะครับแล้วก็นะ มันผ่านมาสองอาทิตย์แล้วผมก็เพิ่งได้ดูนะครับก็ใช่ครับผมเขาคือลอร์ดวอลเดอมอร์ ในแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเขานี่แหละครับตัวปรุงรสชาติของหนังเรื่องนี้ให้มีมิติและเสน่ห์มากขึ้นทุกก้าวที่เขาก้าวเดินทุกการกระทำทุกสายตาที่เขากวาดสายตามองทุกอิริยาบถเขาสื่ออารมณ์ผ่านท่วงท่าการแสดงที่ ทรงพลังทั้งที่ดูเหมือนแสดงไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่เขาเล่นถึงอารมณ์จนผมนั้นอินไปกับเขาเลยทีเดียว ตัวละครของเขาเต็มไปด้วยมิติเสน่ห์ในด้านอารมณ์ที่เดาใจเขาได้ยากพอสมควร ขนาดตอนท้ายผมยังไม่เข้าใจในตัวเขาเลยครับไม่เข้าใจในตัวเขาเท่าที่ควรเลย เหมือนเขามีประสบการณ์ผ่านอะไรมามากมายจนคนประสบการณ์น้อยมาก อย่างผมเนี่ยยากที่จะเข้าใจส่วนนางเอกคนนี้จำชื่อได้อยู่ครับ เอ่อ ชื่ออะไรวะ เอ่อ ชื่อที่ผมเรียกนางบ่อยๆแล้วกันก็จอย บอกเลยว่าเลฟไฟเนี่ยเป็นคนปรุงเรื่องนี้ เป็นคนปรุงอาหารจานนี้ส่วนพี่จอยนางคือตัวชูรสชาติของหนัง ศักยภาพการแสดงของนางเนี่ยผมยอมรับเลยครับปรบมือหลายรอบมากเพราะว่าในโรงหนังมีผมคนเดียวครับด้วยความที่หนังเนี่ยมันออกมาฉายตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาแต่ผมมาดูวันที่เก้าธันวานะครับเลยมีผมคนเดียวผมปรบมือเต็มที่เลยครับไม่เกรงใจใครตบแบบไม่เกรงใจใคร นะ กับการแสดงของนางที่ดุดันไม่เกรงใจใคร เช่นกัน inner ท่าทางของพี่จอยคือดีมากครับ แถมตัวละครนี้มีมิติปมอดีตที่ยังไม่มีอะไรให้เราค้นหา ที่ยังไม่มีอะไรแบบให้เราค้นหาเลย คือมันน่าค้นหามากครับ ตัวละครนี้อดีตของเขา คือเขายังไม่ได้เฉลยอะไรเลย มันน่าค้นหามาก มันเลยรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรให้เราค้นหาเลยเหรอ เฮ้ย แต่ว่าเขาก็พูดถึงอดีตนิดๆหน่อยๆนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีที่ไปเปิดความเป็นมาของนางเป็นยังไงตัวละครตัวนี้ เออ เฮ้ย น่าค้นหาไว้ลึกลับดิ เออ ถึงนิสัยใจคอจะเดาได้ไม่ยาก แต่นักแสดงกลับมอบทักษะที่ทำให้ผมหลงไหลได้ น่าชื่นชมครับ ส่วนตัวละครตัวอื่นน่าจดจำทุกตัวครับ โดยเฉพาะตัวละครที่มาคู่กับนางเอก มันทำผมหงุดหงิด ทั้งๆที่ผมก็รู้อยู่แล้วครับ เดาได้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรเอาไว้ มันจะมายังไง มันจะเป็นยังไง เออ นักแสดงสมทบท่านอื่นก็ยอดครับ ยอดเยี่ยมเลย เช่นกัน นะ เติมสีสันความเสียดสีลงไปยอดเยี่ยมจริงๆ airtime ของตัวละครเสริมเองก็มีมากพอ ให้เราได้เสพเนื้อหาบทบาทพวกเขา ถึงจะเล่าไม่เยอะแต่ก็มีมิติพอสมควร ถึงจะบางตัวอาจจะดูเรียบๆไปหน่อยนะครับ บางตัวจะเป็นเอ่อเรียบๆไปหน่อย ไม่ค่อยได้มีอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่ว่าเรียกว่าหนังเรื่องนี้มีนักแสดงนะครับที่ทำดีจนหนังนั้นเรียกได้ว่ากลมกล่อมได้เลย หนังเรื่องนี้ได้ดีเพราะนักแสดงนะครับ ผมบอกเลย เพราะนักแสดงดีเลยนะ เจ็ดจุดห้าห้า เต็มสิบไปเลย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไป Adios.